จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ แม่เลิกงานแล้ว ตัวอะไร คนสวย โอ้ยสวย น้องแมวจวย คนสวยของแม่ น้องแมว แมวจ๋า อีอ้วน อีอ้วน ปุ้มปุ้ย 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 โอ้ยท่าประจำไอ้คนสวย สวย สวยที่สุดเลย หลังหรือฝากระดานฝ้าย ฝ้าย พี่ฝ้าย นี่รอบที่5ของวันนะคะ ยังได้เยอะขนาดนี้ คือทุกครั้งที่เข้ามาในห้องนี่คือแม่จะต้องปัดตลอดเวลานะคะ ใครที่บอกว่าใส่เสื้อให้น้องกลัวขนเหรอไม่ได้กลัวนะคะ เนี่ยค่ะทำกันตลอดเวลาเลย อ้วนจะชอบกินในกรงนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่นอกกรงแล้วน้องจะแย่ง กินยังไงให้โลกจำ กินแบบนี้นะคะ วิถีแมวอ้วน ส่วนลูกสาวค่ะ กินแบบ คนอื่นเพิ่งจะสตาร์ท ของแมวใกล้จะจบแล้วค่ะ ใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วไม่อ้วนได้ไงเนาะ อร่อยไหมแมว นี้กินไม่ลง เหตุเพราะว่า สั่งซื้ออาหารผ่านแอปแล้ว แต่ว่าการขนส่งช้าหน่อย ทีนี้ก็เลยไม่อยากซื้อซ้ำซื้อซ้อน ก็เลยไปซื้อตับย่าง ตับย่างของคนมาให้กิน กินอยู่วันหนึ่งเต็มๆค่ะ หลังจากนั้นไม่กินอาหารแมวอีกเลย ตายแล้ว ไม่ย่อยเหรอ อ่ะแมวเปื่อย อ่ะกินคำนึง เอ้ยต้องให้แม่ป้อน อ่ะเร็วๆๆๆๆๆ อ่ะหนีอีก หนีอีกต้องเก็บเข้ากรงนะคะ ไม่เก็บเข้ากรงไม่ได้ เดี๋ยวหนูแมวมันฟาดเรียบหมดเลย อ่ะ เกลี้ยงแล้ว ของตัวอื่นยังเหลือ อันนี้ของหมากสุก อันนี้ของฝ้าย